ครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม วันนี้พามาลุ้นกับนกไออาจารย์กองนะครับผม นกตัวนี้สามกุกนะครับผม บ่ได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันครับ ว่าสิได้บ่ จะได้ลุ้นได้ลุ้นเฮ้อ เฮ้อได้ ครับลุ้นไปน้ำกันครับ ขอให้ได้ครับขอให้ได้ให้โดน สวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ครับผมลุ้นลุ้นสามกุกกับ เจ้าครูอ่างของอาจารย์กองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปครับผม เอาจ้าๆเลยครับ ให้เบื้องแบบ exclusive เลย ลุ้นไปน้ำกันครับเมื่อสาวแล้ววะบักอ่าง จัด
ตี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 
แอบแอบไว้
หมุนหมุนตาม ไปข้างหน้าแล้วคืออะไรพวกหัว
นี่ครับผม ว่าน่ารอดหรอกครับลักษณะยังสิครับอาจารย์ทุกท่านครับ ลุ้นเหมือนกันครับลุ้นน้ำบักอ่างสิได้สามกุกครับผม เรียบร้อยครับผมโอ้โหหมานแท้แล้ว
จับจับ
เรียบร้อยนะนี่คือแต้มที่สองของ อ่างอาจารย์กองนะครับ สามกุกเสร็จครับผม
สามกุกสามกุกบอกเขาครับ
ครับผม เดี๋ยวรอชม โอ้ได้สามกุกเลยบ่ไอ้
ครับสามกุ๊กครับสามกุ๊ก
อ่า
เจอเจ้าครูอ่างครับ ตับเบิ้ลอ่างครับฉายาเขา
ครับ
วันนี้ทำไปสองแต้มครับแต้มสอง
อันนี้ อันนี้นกต่อตัวใหม่บ่
ตัวใหม่ครับตัวใหม่
เออโอเคครับเอามาให้เบิ่งจอๆให้ดูตัวนี้ นกปลาสามกุกมาก
ดูครับสามกุ๊กครับดูครับโฉมหน้าครับสวยครับ ดูกับเจ้าครูดับเบิลอ่างครับ
เอออ่างหักดีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมนกอ่างมากเลยครับ
อืมสุดยอดครับผม
ดูครับนกต่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับสองแต้มมาวันนี้
นก เมื่อนี้ก็ป้านี่นกไอเพิ่นจัดไปสองแต้มแล้วนะครับผม จังไดก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในด้วยครับผม แอน เอ็ม Family Channel ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ติดตามด้วยนะครับ
แต่แต้มสามอีกแล้วครับโอ้เมื่อนี้อาจารย์กองหมาในลีครับแต้มสามครับผม
ครับ อ่างสายใหญ่ก่อน
ไอเทนฮักเทนฮัก
อ่างไม้ เทนฮักเทนฮัก
กลางเขามาเบิ้งเอาเขา
เอาขอเบิ้งครับนี่เสียงน้อยครับเสียงน้อย
ได้เสียงหน่อย
ครับเตรียมสามครับผม
โอ้สุดยอดเลยหมานคักหมานคักเทนฮักก็หมานแท้ อันนี้เห็น
ครับ
นกคนนี้เพิ่นของอายเพิ่นอ้างตลอดนะครับผม เต้นหักมาในลีครับมือนี้สามแต้ม โอเค
โอเคครับติดตามนะครับ
ครับผม